มาแล้วรางวัลแข่งมีอะไรบ้างครับ รางวัลแข่งสำหรับผมก็คือการที่ทุกคนที่เข้ามาดู มีความสุขที่ผมได้แชมป์นะครับผมอันนั้นคือ รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ลืมเปิดเสียงเกมกูว่าทำไมเงียบๆ แม่เป็นราชาเหรอวันนี้ไม่มีลงเรือครับ โอ้ กูแบบ ตีมึงเร็วนอนเร็วมาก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 เลยนะทำไมมึงถึงปั่นเสร็จแล้ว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 ล่ะ เอา ไม่รู้แหละกูซ้ำอ่ะมึงปั่นไวอ่ะมึงต้องซ้ำแหละเพื่อน ปั่นไวเกิน ทำไมตัวนี้มันดูทื่อไวๆวะ โอเคช่วยแบบ double ฆ่าก่อนแล้วครับ เขาปั่นไฟไว อุ้ยไม่ถึง เยเค บังว่ะ มันไม่มองหลังอ่ะ เฮ้ยไปไหนวะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เฮ้ยผมหน้าเปิดเครื่องมาผมลืมไปว่า ตัวนี้มันไม่ค่อยได้แขวน กวักมือเหรอ กวักมือเหรอ น้อง น้องกวักมือใส่พี่อ่ะน้อง แต่ย่าไปที คนนั้นบ้านฟ้าปะ ต้องก้าวไว้ปะ เดินช้าเหรอไม่นะครับตัวนี้เดิน 4.6 ครับก็เดินปกติอะเดินเหมือนพวกแท็บอะไรพวกนี้ แต่เครื่องก่อนไปช่วยซะด้วย เฮ้ยฮิวกันเซต กวักมือ กวักมือมานี่เนาะ มันน่าจะแตะเครื่องครับเดี๋ยวเอาแขวนแล้วเดี๋ยวก็ไปทืบเครื่องอีกทีนึง ให้เครื่องมันลดแบบว่าไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ เกลี้ยง บอกเลยว่าเกลี้ยงเกลา อันแน่มองหลังปึ๊บจ๊ะเอ๋ เอาติดที่อะไรอ่ะ เอาหายไปไหนวะ มีกุญแจด้วยวะ น่าจะช่วยพอดีอยู่ตรงนั้นพอดี หรือว่ามาแตะเครื่องนี้วะไม่ช่วยมาแตะเครื่องนี้เหรอ ไม่ครับ บนบ้าน จริงด้วยแอบตู้ มันไม่ช่วยแล้วว่ะ โอ้ไม่มันเลย เฮ้ย อันนี้ ทันเหรอนะไม่ทันครับตายก่อน ไกลเกิน ไม่ออกขวา ตายยาก แตก โอ้ลืมใช้พลังใส่มัน ช่างมันละไม่เป็นไร โหดป้าสรุป ก็มันเก่งตรงพลังมันอะ มันเก่งตรงพลังของมันอะ พลังที่มันยกขึ้นมาแล้วไอเนี่ยมีเนี่ยเก่งนะก็ถือว่าจุกยากอะคือถ้าเกิดมันยกแม่นก็คือโดนชัวร์ feel นั้นเลยครับมีเวลโดน nerf ไหมตัวนี้โหดจัดผมว่ามันก็ไม่ถึงกับโหดขนาดนั้นนะก็เก่งแหละมันไม่หมูอะแต่คือมันไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า เรียกว่าไงอะ คือถ้าเกิดสมมติเราจะใช้พลังให้เขาเหยียบอย่างเงี้ยเขาก็จะฉีกครับถ้าเราใช้พลัง skill ยกไม่โดนเขาก็จะฉีกครับ ถ้าเกิดเป็นด่านที่แบบว่าเป็นแม้ต่อกันอย่างเช่นพวกซัฟโฟพวก อาซาลอฟด่านที่มันเป็นแม้ต่อติดกันอะถ้าเรา skill ไม่โดนเขาวิ่งฉีกเราเดินต่อ skill ไม่โดนเขาวิ่งฉีก get ปะ แต่คือที่เก่งไอ้ที่เก่งของมันอะมันไม่ใช่พลังยกแทงเท่าไหร่หรอกผมว่าที่เก่งคือมันไม่ต้องแขวนเว้ยพอเราไม่ต้องแขวนเนี่ยเรา จะแต่ว่าเราจะใช้เปิร์กระทืบเครื่องไม่ได้นะที่ไม่ ไว้มาดูอีกทีเดือนหน้านะพี่ชัย
ไว้มาดูอีกทีเดือนหน้านะพี่ชาย
อ้าวทำไมอะพูโตเนียนไปไหนขอบคุณ500 bit ด้วยครับคือมันเก่งตรงที่ว่าแทงหลังเนี่ยไม่ได้ใช้ครับอันเนี้ยไม่ได้ใช้เลยเนี่ยแทงหลังเนี่ยไม่ได้ใช้ครับ ไม่ได้ใช้แน่นอนครับ Borrowed Time เนี่ยไม่ได้ใช้คือสมมติส่งไปขังใช่ปะแล้วเราเดินกลับไปแคมป์ได้อย่างเงี้ยตายนะคือแบบช่วยยังไง Borrowed Time ก็ไม่ติดอ่ะ โอ้หลุด hook ก็ใช้ไม่ได้ครับหลุด hook แทงหลังใช้ไม่ได้หมดเลย perk ที่เกี่ยวกับการแขวนตะขอใช้กับตัวนี้ไม่ได้เลยครับ